สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับทนายเคนนะฮะก็
เฮ้ยไลฟ์สดอ่ะ
อยู่ที่สวนดอกไม้นะครับ อ่าสวนดอกไม้ระบายโดย สวนแม่อ่าดอยแม่ฟ้าหลวงนะครับ อ่าครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ เนี่ยมี ของกินนะฮะ
เนียนเนียน
ไลฟ์สดจริงเหรอ
บันทึกคลิปครับ นะครับก็ เอาไหมครับสักแก้วหนึ่ง
ไม่ถือ
<laughs>
เขาเหลียงสาวหลอดนะ
ใช่น้ำเสาวรส
ใช่ กาดดอยตุง
อากาศดอยตุง
เอาไหมสักลูก
ฮะ
เอาไหมท้ายไหม
ไอ้ถ่ายเดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายก็ได้
เออเนี่ย ไปแล้วหมอท้าย แม่ฟ้าหลวง ตรงนั้นจะเป็นวันไหน
อืมไป
เห็นไหม สวยเลยแหละ
ครับ
อันนั้นคือ layout layout
เข้าเลยเข้าเลย อ่ะอ่ะซื้อไปเลยซื้อไปเลย เดี๋ยวเราจะเข้าสวนแล้วก็ไปทานกาแฟกันข้างใน
ครับครับ
กับอ่าแล้วคุณเขาล่ะเขาไม่มาด้วยเหรอ
คนไหนอะ
คุณหน่อยอ่ะ
ใครอะ อ๋อ
เดี๋ยวรอรอนี้ก่อนดีกว่า
เอาพี่หน่อย ไม่เดี๋ยวพี่หน่อยก็ขึ้นมามั้งเอารถไปจอด เดี๋ยวก่อนแป๊บ แล้วคงมา
เดี๋ยว
คือ ที่ตั้งใจมาที่นี่นะครับ ท่านผู้ชมก็คือต้องการที่จะมา หานะครับ อนุสรณ์ของสมเด็จย่า นะครับ ที่พี่อ้อยเคย ร่วม การทำภารกิจนะครับ เป็นตัวแทนของสมของสมเด็จย่าเมื่อ อสมัยแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ พี่อ้อยมาครั้งนี้ก็คือมารำลึกถึงพระคุณของสมเด็จย่านะครับ
เดี๋ยวกูหน่อยจะขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้กลัวจะดั้งรอในนั่นล่ะ
นี่นะครับ
จะไปอย่างไร
อ่านะครับ เดี๋ยวก็เดินทางไปชม สวนดอกไม้นะครับ ค่อยลงมาถ่าย มีจุดบริการนะครับ กดเงินด้วยนะครับ
พี่กลัวว่าเข้าสวนจะลงอ่ะ อยากจำได้
นี่ไงครับ ทางเข้าสวนอยู่นี่ครับ ขอโทษครับ
นี่ไงสวนอยู่ตรงนี้ ทีมทีมจะกินซาลาเปาก่อนไหมจะซื้อให้
ไปนี่ฮะไปนี่ฮะ
เอาเปล่า เอาไหม
เดี๋ยวเราก็เข้าไปชมสวนนะครับ
ทีมจะกินทีมรถมา
สวนแม่ฟ้าหลวง
เอ๊ะยิ้ม
ไปคาเฟ่ นี่เราเดินดูไหมอ๋อทางนี้ทางนี้
ก็มีของฝากนะครับ เสื้อผ้า ผ้าไหมถักนะครับ ผ้าฝ้าย
แดงไปเลยไม่ขาวไปเลย ของดอยตุงก็ทำสวยนะ ศิลปชีพไง มาดี ทางนู้นก็ชาวบ้าน เด็กๆมายัง ซื้อของคุณพ่ออยู่
เก็บรายละเอียดนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านขายดอกไม้นะครับ
อะไร เอาไม่ได้ใช่ไหม มันงอกแล้วนะพี่หมู
งอกหน้านี้แหละ
นี่มันงอกแล้ว มันจะใช่ไหม
น่ารัก
เนี่ยถ้าเห็นไหม มันเป็นใบไม้สีขาวที่คลอโรฟิลมันสลาย
พุ่งเลยช่วย ปีริ้วทงเหรอปีลูกชิ้นไหม รุ่นผมก็จะแต่งงาน
พรีเวดดิ้งเหรอ
ฮะ เนี่ย
สวยงามมากนะครับ ทนายครับตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ อ่า สวน ดอกไม้ดอยตุงนะครับ
ครับ
และตอนนี้อยู่ ตรงหน้าร้านกาแฟดอยตุง
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงรายครับ
จังหวัดเชียงรายนะฮะ
ครับผมซึ่งสวยงามมาก
ครับ
อากาศก็ดีนะครับ
ครับ อุณหภูมิก็ยี่สิบกว่าๆนะฮะก็ถือว่าไม่หนาวไม่ร้อนนะครับ
ครับผม
เหมือนอยู่ในห้องแอร์
ใช่ อากาศดีมาก
นะครับ อากาศดีมากนะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็น อ่าเหมือนกับถนนคนเดิน
ครับ
เดี๋ยวนะครับ จะไปชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะพาชม
แต่ทางเข้าที่หนึ่ง
อ่ะไปนะครับ เดี๋ยว
อ่า
ไปสวนนะครับ
ร้านเค้กอยู่ไหนคะร้านเค้ก
ไปเราก็เดินเข้าไปนะ เตรียมกล้องให้พร้อม
ขนมปังอ่ะ
นู่นไปแล้วยังไม่ได้เช็คตั๋วเลยไปแล้ว
ไปยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
จะมีร้านอยู่ข้างล่างครับ
จะมีมีร้านอยู่ข้างล่าง
อ่ะนะครับ ไปครับท่านผู้ชมครับ
หิวหิวจะไปร้านนั้นเลย
ก็ไปที่สวน
ที่จริงมีไอ้นั่นนะบะจ่างอยู่ในรถน่ะ มาแจก ที่ที่เตรียมที่เตรียมไว้ไง
ดูดอกไม้เลยพี่
อ่าฮะ
สวยมากเลย
ดอกลำพู
อ่านะครับ ท่านผู้ชมครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ สวนนะครับของสมเด็จย่า นะครับ อ่าแม่ฟ้าหลวง
จัดไปเลยครับ
นะครับ
นั่นมองขึ้นไปใส่พระองค์ที่นั่นน่ะ
จัดไปเลย
อืมพระองค์ก็มองมา จริงๆอันนี้ก็คือสวนหน้าบ้าน
นะครับด้านบนด้านบนนู้นนะครับก็เป็นที่ นะครับ อ่าทำนับนะครับของสมเด็จย่านะครับ
ไปดูไปที่ นี่ไงเค้กเคิร์ฟอยู่ตรงนี้ใช่เปล่า
อ๋อนี่ไง พระตำหนักอยู่ข้างบนหนึ่ง นี่คือพระตำหนัก
อ๋อ
กูใส่เล่นว่ายมันจะกว่า
หนึ่ง
ตอนนั้นเขาก็ลงหันคือกันเขาก็จังมาขึ้นนี่
มาเนี้ยจะไปขึ้นพุ่น
ออน ออนออน ออน ออนออน
อ่ะเดี๋ยว เจอกัน อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวไปชิมกาแฟกัน